สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับบิวเหมือนเดิมค่ะ ช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางของบิวกันนะคะ ทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ของบิวทุกคนเลยนะ ตอนนี้ค่ะบิวมีห้อง VIP ใหม่แล้วนะคะ ใครที่ติดตามบิวบิวอยากชวนทุกคนค่ะมาเข้ากลุ่ม VIP กับบิวนะ แอดไลน์มาที่ @bwty888 แค่นี้เลยค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ สมัครฟรีนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่ารับจำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะ ถ้าเต็มจำนวนแล้วขออนุญาตปิดรับทันทีค่ะ มาค่ะแนวทางนิเคอิเช้าวันนี้ค่ะ ขยี้กันไปเลยค่ะ 5 และ 4 นะคะ 5 และ 4 ค่ะ 2 ตัวค่ะ เจาะกันไปเลยค่ะ 41 42 44 48 50 52 57 59 ค่ะ ส่วน 3 ตัวค่ะ 514 140 นะคะ วิธีการเล่นค่ะ บิวจะเอา 5 และ 4 วิ่งลู่ 19 ประตูนะคะทุกคน วิ่งลู่ 19 ประตูนะคะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์มาที่ @bwty888 แล้วมาเจอกับบิวในห้อง VIP นะคะ ดวงดีรับทรัพย์ค่ะ